ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 ของเดือนตุลา 2563 ครับ มะลิ 105 หลังฉีดบูม 99 ไป 2 รอบนะครับกำลังเริ่มจะออกแล้วครับ ออกรวงแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ผลงานฉีดบูมไป 2 รอบนะครับ นี่เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมให้คนงานมาตัดหญ้าก็เลยเข้ามาดูครับ ยังเขียวครับรวงใหญ่แน่นอนครับ ต้นไม่ต้องพูดถึงการแตกกอครับกำลังเริ่มออกครับ หลักฐานยังเหลือฮะ มาเห็นจะเห็นเลยผลงานของบูม99ทิ้งหลักฐานให้เห็นเลยครับ ที่นาของคุณมนัสนะครับ แปลงนี้ที่เคยฉีดบูม99ไป2รอบมะลิ105ฮะครับผมเริ่มจะออก เริ่มแล้วครับ ครับผม ข้าวออกเสมอครับ น่าจะไม่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะออกพร้อมกันหมดครับ นี่ฮะเขียว มีผลงานของบูม99นะครับ การันตีครับ สอบถามได้นะครับ สายตรงผมเลยครับ คุณมนัสมือทอง 098-685-4246 สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ